ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเรา และมาอธิษฐานต่อเรา แล้วเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าที่รัก ลูกเชื่อว่าในพระเจ้าไม่มีความบังเอิญ ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นจากพระประสงค์อันดีเลิศของพระองค์ ในขณะที่ลูกพบเจอปัญหาที่ทำให้ลูกหวาดกลัวและวิตกกังวล พระคัมภีร์ได้บันทึกคำว่า อย่ากลัวเลย ถึง สามร้อยหกสิบห้า ครั้ง นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ พระองค์บอกกับลูกทุกวันว่า อย่ากลัวเลย ลูกขอบคุณพระสัญญาที่มั่นคง ลูกขอบคุณแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของลูก แม้ลูกไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ลูกขอเชื่อและไว้วางใจพระองค์ เพราะแผนการของพระเจ้านั้นไม่เคยล้มเหลว เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพและความหวังใจสำหรับชีวิตของลูกเสมอ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน